เราพูดถึงโลกใหม่ ในแบบของการเผชิญกับ บททดสอบ หรือวิกฤต ที่ทำให้มนุษย์ทุกคน ต้องลุกขึ้นมา ทำอะไรให้กับตัวเอง และ The Masterpiece New Earth โลกใหม่ กำลังเปิดเผย ความลับของ จักรวาล และวิธีการ ฝ่าข้ามไป ของการกอบกู้โลก ซึ่งเราทุกคนสามารถใช้จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ ในการ เปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเรา เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติ และโลกใบนี้ไปตลอดกาล The Masterpiece New Earth โลกใหม่ พร้อมแล้วที่จะเปิดเผยความลับของ ชีวิต เพื่อเปิดเผยความจริงของโลกให้กับพวกเราทุกคน ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะเป็นโค้ชและครูทาง จิตวิญญาณให้กับพวกเราทุกคน The Masterpiece New Earth โลกใหม่ ถูกสร้างขึ้นด้วย หัวใจและจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน